ตอนนี้ก็อยู่ที่บิ๊กซี
ตอนนี้
ซูเปอร์เซ็นเตอร์ขนาดใหญ่นะ
พัทยา
เราจะมา
พัทยา
เล่นกันที่ลานจอดรถนี่แหละ
ก่อนเราจะไปเกาะฮะเราก็ ซื้อสัมภาระเสบียงไป มีไหม อะไรครับจะทำอะไร
เราจะมาซื้อเครื่องปั่นไฟฮะที่เกาะอาจจะไม่มีไฟใช้
เราใช้ชีวิตแบบสุดโต่งไปเลย
ใช่ใช่ ธรรมดาเราใช้ไม่เป็น
เนี่ยครับเราไม่ได้โฆษณาฮะไม่ได้โฆษณา อ่ะบอกเตี้ยจะข้ามนะ
อย่า
พี่นุ่นฮะ
เราจะไปซื้อเนื้อสิงโต
วันนี้พ่อครัวเราพ่อครัวไปซื้อเนื้อสิงโต
เนื้อสิงโตนี่มันจะ ตรง ขาขาโต้ยมันนี่มันจะนุ่มมาก
อ่า
ขาโต้ยโอ้ยผู้ยิ่งผู้ยิ่งผู้ยิ่ง
อยากรู้ว่าขาโต้ยคือส่วนไหน นี่
นี่เลยเป้าหมายสูงสุดของเรา
ไม่ใช่ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือฮะ
มีเพียงศรัทธาที่ยังทำให้ตัวฉันลุกขึ้นยืนเพราะฉันเกิดมาเพื่อให้โลกรู้ว่า
พัทยาซิตี้ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราถึงท่าเรือแล้วครับ ทีนี้ก็ จะเที่ยงแล้วเราขึ้นเรือเที่ยงพอดีนะ
อ่า
ก็ถึงเกาะประมาณบ่ายโมง ตามมาไหมตามดังมา นี่คือสัมภาระเสบียงเรา
ว่าไงครับก่อเกียรติ
อ๋อสบายดีครับผม หนักแหละตอนเนี้ย ตอนนี้แดดก็ถือว่าไม่ไม่ไม่
ว่าไงครับสัมภาระของเรา
อ๋อเยอะฮะเราเราเตรียมพร้อม
สำคัญมากนะครับสัมภาระนี้ขาดไม่ได้เลย
แดดก็
แม่งลีโอ
เห็นเห็นในร่มไหมครับเราเราจะไปแบบนั้นนะฮะเราขี่ร่มไป
ไม่ได้ อยากได้วิวนี้มากเลยว่ะ ขอมึงเดินข้างๆได้ไหม
ถึงที่แล้วก็จะไปดูสาวๆฝรั่ง
แว่นคุณเหนียว
ญี่ปุ่น
หอมหอม
จมูก
ขาวขาวสาวๆมวยๆสวยๆหอมหอมหรือเปล่าครับ
เอาเฉยๆ นี่คนโสดก็อย่างนี้ครับคนโสด สบงสบาย
อ่า
นี่เราก็จะเหมาเรือ เช่าเรือไปครับขับเองขี่เองครับเรามี
เมาเมาเลียเมาเลียแฟรี่
เหมาเรือเรือประมงครับ
ประมง
เรือประมงไป เราจุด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 บั้งไฟฉลองการเดินทาง ไปครับไปครับ
ไม่รู้
ฉลองบุญบั้งไฟครับบุญบั้งไฟอยู่ก่อนละ
ไม่บ้านนอก
ไปเลย น่าอายมากครับ อันนี้เราเดินทางกันแล้วนะครับเรือเรา ไงพี่อม
ก็ ตอนนี้ก็ บรรยากาศเย็นใจมาก แดดไม่ร้อนเราจุดบั้งไฟเพื่อเปิดงานไปเมื่อกี้นะ
เอิ้นฝนเอิ้นฝน
อ่าแบบไม่บรรยากาศฝนตกอะไรดีมากเลย
เนี่ย
มีอะไรพูดอีกหรือเปล่า
ครับจบครับจบ
ไทยไทยท่านอีกเนี่ย
ไปฮะสุดท้ายเด็ก อ่า
ไทยไทยท่าน
พี่ฟาร์ม
ก็มันไม่เห็นไม่เห็น
มีอะไรพูดครับ
อ๋อ
พูดครับ
เออ
โตไปไทยนี่โตไปไทย
มาถ่ายรูปแบบไททานิก
โอเค เป็นไงสัมภาษณ์การเดินทางครั้งนี้
โอ้ เออมึนหัวนิดนึงนะเมื่อคืนอ่ะกินเบียร์หนักไปหน่อย
กี่กิโลครับทำไมหนัก
แต่ว่าเท่านี้ก็ไม่ทำให้
ฮะ
อ่ะ
การเดินทางของเราล่มได้
เบียร์กี่กิโลทำไมหนักจังเลย
อ๋อ ถือว่าไม่ได้ยินนะเมื่อกี้เนี่ยถือถือว่าปล่อยมุก
โอเคนี่มุกเอาไปการเดินทางเรา
อ๋อที่
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องครับ
เราเราขับเคลื่อนด้วยอ่ะแปดพันแรงม้านะ
เครื่องยนต์
ทีนี้เราจะไปดูสิงโตทะเลฮะ
การแต่งตัวของเขา
ถือว่าเป็นการ mix ที่ลงตัว
เยี่ยมเซ็ตเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ย
เท่าไหร่
อันนี้อันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
ถัง
ถัง เก็บเก็บน้ำอ้วกไว้
โอ้
อ่าอ่าฮะ
หมักชีวภาพ
เอาไว้เป็น
แล้วเราหมักหมักไว้ นี่ถ้าใครอยากอ้วกนี่ก็ได้เลย
เอาไว้ โอเค ก็เป็นปุ๋ยได้
ใช่ใช่
คิดดีนะนั่นคือเมืองครับคือเมืองพัทยาเลยบอกครับ
นี่คือเราออกมาประมาณแปดกิโลได้ละ
เฮ้ยถ่ายกูด้วยหน่อยพัน เห็นกูยังกูมาด้วย
สัมภาษณ์ดิคุยดิ
ก็เมื่อกี้เพิ่งจุดบังไฟไป <laughs> ว่าไปครับมือว่ามี
ถือว่าไอดีว่าไงนี่ไอฝรั่งมันจะมาช่วยไหม
อะไร
อะไรเนี่ย
จุดบังไฟโชว์ฝรั่งไงผมก็บังไฟมาขึ้น
ตั้มมากันดีกว่า
ตายมาเนี่ย
เออเลี้ยวไอ้คุณขึ้นนั่งๆหรือว่าขึ้น
เอาบีบ เบียร์